อิสรภาพทุกคนถูกจำกัดสิทธิ์เท่ากันหมดเพียงแต่ว่านี่ครับความยากลำบากแตกต่างกันผมไม่เชื่อว่านายกทักษิณจะยากลำบากท่านดีกว่าคนที่อยู่ในประเทศนี้ไม่มีใครไปห้ามสักคนมีใครไปห้ามแม่นายกทักษิณกลับ
อืม
คือมันโกหกซ้ำซ้ำซากซากซากซ้ำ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 ทั้งหมดนั้นคือการหลอกลวงกันทั้งเพ แรกๆคนอาจจะจับได้ไล่ไม่ทันนะความรักมันก็เต็มเนี่ย
ครับ
แต่ว่าพอคนมันเริ่มตาสว่างก็เห็นมันมีผลประโยชน์ทับซ้อน เพราะว่าไอ้ที่ติดคุกเนี่ยนะครับเวลานี้เยอะแยะมากมาย เขามีปัญญาทำ คนเหล่านี้ถามจริงมีปัญญาทำ แต่ใครไม่เปิดประตูให้ดำ
อืม
แต่เขาก็ไม่หลบหนีไง ลูกน้องนี่นะครับลูกน้องยอมติดคุกในหัวหน้าต้องอับอายนะผมจะบอกให้ที่หลบหนี แต่นี่ก็ เป็นเรื่องที่คนไทยถูกสร้างสรรเสริญ เยินยอสัตว์ดูดี
อืม
ผมเองก็เห็นว่า เรื่องนี้นะครับจะเป็นปัญหาทางการเมือง ทั้งก่อนและหลังเลือกตั้ง คือหมายความว่าการประกาศเพื่อประโยชน์ เฉพาะหน้า และเป็นเรื่องจอมปลอมเนี่ย สร้างนี้นะครับ วิตกจริตหมู่ขึ้นมาเรื่องการกลับบ้าน
อืม
พรรคการเมืองวันนี้วิตก เหมือนที่เจอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไทยรักษาชาติ วันนั้นนี่ครับกระดานทางการเมืองไปไม่ได้นะประเทศไทย วันนี้เนี่ยครับผมบอกว่าเราจะได้ทำทุกอย่าง และจะไม่เป็นภาระเนี่ยนะครับรัฐบาลชุดต่อไป คือนายกทักษิณเนี่ยนะครับก็ต้องแฟร์กับประชาชนก็มาที่ แล้วก็แลนสไลด์เอา
อืม
มาสิก็แลนสไลด์ มันต้องเดิมพันมันต้องแลกไหม แต่การพูดอย่างเดียวมันก็ คิดเอาแต่ได้ คุณก็ต้องเอาชีวิตมาเดิมพันชีวิตคนอื่นก็เท่ากันหมดอะ
อืม
ไม่ใช่ว่าใครมีลมหายใจมากกว่ากัน ทุกคนเสมอภาคเรื่องลมหายใจนะ อิสรภาพทุกคนถูกจำกัดสิทธิ์เท่ากันหมด
อืม
เพียงแต่ว่านี่ครับความยากลำบากแตกต่างกัน ผมไม่เชื่อว่านายกทักษิณจะยากลำบากนะ โดยสถานะของท่านไม่ว่าอยู่มุมใดในโลกเนี่ย ท่านดีกว่าคนที่อยู่ในประเทศนี้ เป็นส่วนใหญ่ ก็ขนาดท่านเนี่ยยังทรมานในคนอื่นมัน มันไม่ฉักตาตั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราต้องแฟร์กัน ถ้าอยากจะได้เสียงแลนสไลด์ เดินเข้ามาสิครับ คือหมายความว่านั่งเครื่องแล้วก็ลงเครื่อง แล้วก็ประกาศก่อนการเลือกตั้งมาเลย แล้วคนก็ไปเลือกแลนสไลด์ และก็ได้จากการแลกอิสรภาพของตัวเอง แต่ต้องการคะแนนแล้วไม่มาจริงเนี่ย แล้วพอนี่นะครับพอสิ้นปีก็ เจ็บไข้ได้ป่วยอ่ะ
อืม
เห็นแก่บ้านเมืองอ่ะ
อืม
คือมันโกหกซ้ำซ้ำซากซากซากซ้ำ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 แล้วเราก็ต้องโง่โง่ซ้ำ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 เชื่อซ้ำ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  แล้วปัญหาของประเทศเนี่ย มันก็มี นะครับมีมากขึ้นแล้วประเทศมันก็ไปไหนไม่ได้ไง วันนี้นะครับมันได้จบประเด็นเดียว นะครับโฉมหน้าประเทศจะเป็นยังไงในวันข้างหน้าก็ว่าไปก็กลับเข้ามาเลย ไม่มีใครไปห้ามสักคนมีใครไปห้ามแม่นายกทักษิณกลับ
อืม
ท่านลองบอกมาสิครับว่า ท่านลองบอกว่าใครห้าม
ครับ
หรือแบบเศรษฐาพูดออกว่าไม่ฟังโอวาทใครพูดมาสิ ใครนี่รัฐใครเป็นคนที่ที่ให้โอวาทแล้วไม่ฟัง
อืม
แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงคือการสร้างจินตนาการ ไม่ว่าพูดคำว่าฟ้าเปิด ไอ้นี่ก็เป็นปัญหาใหญ่นะ
อืม
แต่ว่าหลักที่นะครับที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ทั้งหมดนั้นคือการหลอกลวงกันทั้งเพ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมเนี่ยนะครับผมเองก็คือมันจับได้ไล่ทันไม่รู้กี่ครั้งแล้ว ผมเองก็เห็นสถานการณ์ไปแลกทุกครั้งแล้วก็ถูกต้มทุกครั้งตัวเองก็คิดจะต้มคนอื่นคนอื่นก็ก็ต้มตัวเองคือไม่ไม่สุจริตเลยแต่คนชิบหายคือประชาชน เราอยู่ในวังวนนี้กันมาโดยตลอด และนายกทักษิณ ก็ไม่เคยมีเนี่ยนะครับต่อมโนธรรมสำนึกข้อนี้ว่า ว่าประชาชนเขาจะมีความรู้สึกอย่างไร
ครับ
ประชาชนก็มีหน้าที่ให้อภัย
อืม
มีหน้าที่ให้ความรัก
ครับ
นะครับใครที่บอกว่าเรียกร้องว่าให้ปฏิบัติตามคำพูดก็กลายเป็นคนผิดเลย
อืม
คนก็มีความจริงจัง นะครับบรรดากองเชียร์ก็อ้างความจำเป็นสดุดีสรรเสริญ และถามว่าประเทศมันได้ไงนี่กี่ปีมาแล้ว มาสิ มาจบด้วยกันเนี่ย คือประเทศมันจะอยู่โฉมหน้าไงมันก็จะได้เดินหน้าเรื่องนี้จะไม่ได้อยู่ในสมการต่อไป
ครับ
คือหมายความว่าประเทศจะได้คิดเรื่องอื่นต่อ วันนี้ไม่ต้องทำอะไรคิดว่าทักษิณจะกลับ
อืม
ทักษิณไม่กลับเอาเอายังไงเอาต่อมาจะกลับเอาเอาเอามามาคิดใหม่แล้วต่อมาก็ไม่กลับเอาเดี๋ยวจะกลับ ประเทศนี้เนี่ยนะครับ มันผูกติดจนกระทั่งนี้นะครับจะอยู่ในสภาพนี้กันอีกนานเท่าไหร่ ทำไมผู้นำอย่างที่ผมบอกว่าผู้นำเกาหลี เขาติดคุกแต่ไม่มีมีใครหนีบ้างผู้นำเกาหลีเนี่ย ติดคุกเนี่ยครับเป็นจำนวนมากเป็นประธานาธิบดีด้วย
อืม
เราเองก็เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยมันติดกับดักอยู่จริงๆวันนี้ผมเชื่อว่าคนเนี่ยไม่ได้วิตก กลัวว่านายกทักษิณจะกลับจริง ที่วิตกกันตอนนี้คือกลัวกลับไม่จริงไง
อืม
แล้วก็ปีหน้าก็มีปัญหาใหม่เพราะไม่กลับปีนี้
ครับ
พอกระแสไม่ดีเอาทำท่าจะกลับมาแล้วกลับมา
อืม
คือปัญหามันไม่จบ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมกล่าวหาเลยว่าถ้าไม่กลับก่อน วันที่สิบสี่พฤษภา การกลับบ้านรอบนี้เป็นการโกหกอีกครั้งครับท่าน
อืม
เพราะว่าปีหกห้าเขาพูดแบบนี้
ครับ
นะครับผมนี่บอกได้เลยพอจำท่าจะสิ้นปีไม่กลับ ต้องขออภัยความจริงตั้งใจกลับเตรียมพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับบังเอิญว่าหมอห้ามไว้ หรือว่ารัฐบาลมีปัญหา เมื่อต้องการให้ประเทศอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขผมทำใจได้แล้ว และพอขึ้นปีต่อไป ก็ประกาศใหม่แล้ว ซ้ำซาก นะครับเพราะฉะนั้นกระดานทางการเมืองณขณะนี้เนี่ย ผมอยากให้พี่น้องประชาชน ได้คิดอ่านท่านจะเลือกพรรคการเมืองใดเป็นเสรีภาพของท่าน ซึ่งนี่นะครับแน่นอนที่สุด ถ้ากระบวนการดูแลการเลือกตั้ง ให้มันเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมนั่น อย่างตรงไปตรงมานะ ผมไม่แน่ใจว่า จะได้ผู้แทน นะครับที่ทำถูกกฎหมายเลือกตั้งสักกี่คน แต่ว่าเมื่อกระบวนการนี้นะครับดูแลควบคุมการเลือกตั้งมันเป็นแบบนี้ เราก็จะได้นักการเมืองแบบนี้ และก็จะได้รัฐบาลตามลำดับเรียงกันมา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าทุกกลไกมีความแข็งแรง ทำอย่างตรงไปตรงมา ใช้หลักการที่กกตชุดแรกเขาประกาศ จะไม่ให้คนชั่วเหยียบบันไดสภา ผมว่านี่ครับถ้ามาตรการเอาจริงนั้นเนี่ย ประเทศนี้จะเปลี่ยนแปลงเลย เพราะเนี่ยนะครับที่ผ่านมาเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าการเลือกตั้งทุกระดับมันเลยเถิด มันไม่ใช่ประชาธิปไตย มันคือเนี่ยนะครับทุกอย่างมันคือเรื่องเงิน มันคือเรื่องอำนาจ
ครับ
มันคือเรื่องผลประโยชน์
อืม
มันไม่ใช่ระบอบ มันคือเนี่ยครับกระบวนการฟอกการเข้าสู่อำนาจ นะครับความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับโดยตัวตนแท้ๆมันไม่ใช่ประชาธิปไตยที่มากล่าวอ้าง นะครับไม่มีประชาธิปไตยในโลกไหนๆนะครับที่อธิบายมุมแบบนี้แต่นี่ครับเป็นกระบวนการ ซึ่งไม่เป็นไปตามวิถีประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
ครับ
และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า วันนี้เนี่ยครับปัญหาของชาติมันใหญ่มากกว่าเรื่องเหล่านี้แล้ว ที่เราพยายามพูดกันมาหลายวันว่า เมื่อกลุ่มทุนทั้งไทยและต่างชาติ สมคบคิดเนี่ยนะครับเป็นเจ้าของรัฐและเป็นเจ้าของสภา เป็นเจ้าของทุกกระบวนการทุกฝ่าย การเลือกตั้งเนี่ยนะครับ เป็นเพียงแค่การแต่งหน้าเค้ก นะครับเพื่อจะรักษาและแสวงหาผลประโยชน์ต่อไป ทุกกระบวนการวันนี้เนี่ย รอดยาก ภายใต้รูปแบบกันแบบนี้ แต่ว่าเราต้องการให้ประชาชนเดินไปพบเอง เดินไปเจอเองเห็นเอง และเราเองก็ยังผมกับพี่นกเขาก็ยังจะต้องทำหน้าที่ พูดไม่เข้าหูคน
ครับ
คือหมายความว่าบรรดากองเชียร์เลือกตั้งเราต้องสวนแบบนี้
ทุกวัน ครับ
จะได้ยินเมื่อเรื่อง นะครับเรื่องจริงปรากฏ
อืม
ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็เห็นแล้ว
ครับ
นะครับว่าธาตุแท้มันเป็นอย่างไร
อืม
แต่ที่ผ่านมามันก็อธิบายธาตุแท้ได้เห็นอยู่แล้วว่าการโกหกอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนั้น นะครับและก็น่าเห็นใจประชาชนก็ต้องเชื่ออย่างไม่เหน็ดเหนื่อยเหมือนกัน
ครับ
ประเทศนี้ไม่มีวันจะข้ามพ้นไปได้
อืม
ท้าทายกันอีกครั้ง กลับมาก่อนสิบสี่พฤษภา
อืม
ถ้าไม่กลับก่อนสิบสี่พฤษภาเชื่อขนมกินได้ว่าโกหกเรื่องการกลับบ้านเพื่อประโยชน์ทางการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์.